สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราไป ตรวจงานกันนะครับสำหรับรถเปอร์โยที่ จะบอกว่าเสร็จแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้อากาศฝนตกนะครับลูกค้าเลื่อนรับ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะขอเปิดไฟในห้องก่อนตอนนี้นะครับรถมัน เสร็จสิ้นแล้วนะครับตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับข้างหลังผมคือรถเปอร์โยนะครับ3008นะครับเป็นรุ่นของเขานะไม่ได้3008นะ ไม่ได้ปี3008นะครับเป็นรุ่นของเปอร์โยรุ่นนี้นะซึ่งจะบอกว่าเวลาวิ่งบนท้องถนนเด่นสะดุดตาเลยนะถึงจะเป็นสีดำก็ตามที่เราเคยเห็นผมจะเคยเห็นสีดำ แต่ครั้งนี้เป็นสีขาวสวยเด่นมากนะครับสวยเด่นเป็นสง่ามากด้วย หน้าตาที่เขาเรียกว่ามีเส้นสาย ที่มากขึ้นนะครับเห็นป่ะ ปกติคำว่าเปอร์โยในสมัยก่อนหลายๆคนได้ยินได้ฟังก็จะแบบว่าเป็นรถ ที่ทางยุโรปนะครับ แล้วดูเก่าๆแก่ๆแค่ได้ชื่อก็แก่แล้วแต่ว่าสมัยนี้ไม่แก่นะครับบอกให้เลยว่าเปอร์โยรีนาวเนี่ยถ้าอยู่ในประเทศเรานี่คนขับคนใช้นี่จะบอกได้เลยว่ามีสไตล์มากนะครับ เพราะว่า ผมเคยขับอยู่ครั้งหนึ่งเปอร์โยอ่ะ ขับนุ่มนะครับบอกให้รถกลุ่มทางยุโรปกลุ่มนี้ รถช่วงล่างของเขาอะเหนือความคาดหมายเลยนะฮะบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับและคันนี้ ทำอะไรที่ร้านเราบ้างนะครับมีการติดฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดเสี่ยงเคลือบแก้วก่อนเคลือบแก้วตัวสีผิวเนี่ยรอบคันซึ่งคันนี้ไม่ใช่คันแรกของบ้านนี้ก่อนหน้านี้ส่งน้องชายมา วันนี้คุณมะตูมและคุณต้นก็ส่งคันนี้มาด้วยแล้วเราก็ให้คำสัญญาครับว่าตัวแพ็กเกจที่ทำเนี่ยรับรองว่าดีเยี่ยมมากๆนะครับพามาดู หลังกล้องดีกว่านะฮะดูหน้าผมก็อาจจะไม่เห็นความเงาของตัวรถมาดูหลังกล้องให้ชัดเจนเลยนะครับจะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ตัวรถนะเปอร์โย380คันนี้ นะครับใหม่ๆเลยยังไม่ได้รับการกระแทกกระเทือนอะไรใดทั้งสิ้นมาแล้วตอนนี้ จะบอกว่าเสร็จสิ้นสวยงามแล้วสำหรับรถสีขาวเนี่ยใครๆก็บอกว่าอาจจะดูแลยากที่จริงดูแลไม่ยากนะครับไม่ว่าจะรถสีอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าสีขาวตอนนี้ได้ทำการเคลือบแก้วเข้าไปเรียบร้อยแล้วตัวสีผิวจะมีความแข็งแรงขึ้นจากน้ำยาเคลือบแก้วที่เวลาเขาเซ็ตตัวกับตัวผิวเนี่ยมันจะตึงผิวทำให้สีมันแข็งขึ้นโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับน้ำยาเคลือบแก้วตัวนี้ลงทั้งหมด2โค้ดนะฮะโค้ดแรกเรื่องของความแข็งแรงโค้ดที่2เรื่องของความเงานะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตอนนี้สัญญาณเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคสัญญาณดีแหละ โอเคมาต่อกัน นอกจากในส่วนของตัวรถแล้วเนี่ยเราทำการเคลือบแก้วกระจกล้อแม็กไฟหน้าไฟท้ายภายในห้องเครื่องห้องโดยสารทั้งหมดแล้วนะครับใช้เวลาปกติประมาณ2วันนะครับนี่พาไปดูเรื่อยๆเลยนะครับและคันนี้เพิ่มเติมในส่วนของฟิล์มใสกันรอยนะครับยังมีในส่วนของฟิล์มใสกันรอยตามจุดเสี่ยงต่างๆนะครับไม่ได้ทำทั้งคันนะอันนี้บอกก่อนสำหรับสีขาวเนี่ย ถ้าลูกค้าติดฟิล์มใสก็แนะนำให้ติดฟิล์มใสทั้งคันไปเลยถ้าติดแค่ครึ่งคันเนี่ยมันจะเหลืองแค่ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าฟิล์มใสกันรอยคุณสมบัติของมันเนี่ย กันหิน 100% แต่ตัวมันเองอ่ะผลิตจาก PU ยูรีเทนผสมกันพวกนี้มันจะเหลืองโดยตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วตามระยะเวลาถึงจะไม่โดนแดดก็เหลืองถ้าแปะอยู่บนชิ้นส่วนสีขาวมันจะเหลืองเฉพาะส่วนที่ไม่ได้ติดที่ติดส่วนที่ไม่ติดมันก็ยังเป็นสีเดิมซึ่งมันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดสำหรับลูกค้าหรือหลายๆคนที่ ติดมาเนี่ยอาจจะต้องลอกไวกว่าปกติเพราะว่าสีมันจะเหลื่อมล้ำกันทันทีเพราะว่าถ้าติดครึ่งคันจะติดแค่ประมาณโซนนี้โซนนี้จะเหลืองโซนนี้จะไม่เหลืองเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นความสะดวกของลูกค้าเนาะถ้าจะติดก็ แนะนำว่า ติดแค่ครึ่งคันหน้าก็ได้นะครึ่งคันด้านหน้าก็จะดีหน่อยกันหินนะครับแต่ถ้าไม่ติดก็ไม่ต้องติดครับเพราะว่าในส่วนของการทำสีเนี่ยบริเวณนี้ไม่ได้แพงมากนะครับโอเคพาดูต่อคันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะมาดูจุดเสี่ยงอันดับแรกเลยคือเบ้ามือจับเนี่ยเบ้ามือจับพวกนี้ เสี่ยงมากๆที่จะโดนเล็บโดนกุญแจอะไรเงี้ยอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากอาร์กติกนะครับก็เสร็จสิ้นสวยงามเรียบร้อยแล้วพามาดูกันภายในอันนี้ข้างรอบคันเลยนะ อ่ะก่อนอื่นจะเข้าไปข้างในข้างนอกก่อนนี่เสา A เสา B 2 ชิ้นนี้3 ชิ้นนี้เป็นชิ้นส่วนพลาสติก jet black ที่ยังไงก็เป็นรอยปกติอะเวลาเอานิ้วแปะมันก็เป็นรอยแล้วอันนี้ไม่เป็นแล้วเห็นปะแต่ก็เป็นเห็นปะแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นรอยเฉพาะฟิล์มใสกันรอยนะครับติดฟิล์มใสกันรอยเรียบร้อยแล้วเคลือบแก้วไม่สามารถทนรอยแรงพวกนี้ได้อันเนี้ยแปะไปเลยนะครับยังไงก็เป็นรอยแปะไปเลยนะครับ ชิ้นนี้ด้วยนี่ชิ้นนี้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นี่เวลาเราจับนะบางคนเขาก็จับอย่างนี้เลยนะจับที่ประตูเลยก็จะมีรอยนิ้วมือแต่แน่นอนว่าเป็นรอยอยู่แต่เป็นรอยบนฟิล์มไม่เป็นรอยบนชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับก็สบายใจได้พามาดูกัน ข้างนอกตรงนี้นะครับ เบ้ามือจับเสา A เสา B เสา C ครบเลยพาดูตรงนี้นี่ส่วนที่สัมผัสอีกส่วนหนึ่งนะครับคุณต้นขอไว้เราจัดให้นะครับตรงประตูมือเปิดภายในเนี่ยตรงนี้เราทำกันรอยให้รอยแล้วแต่ว่าด้านในเนี่ยไม่ได้ทำให้นะครับเพราะว่าโซนนี้จะโดนสัมผัสบ่อยมันก็จะเดี๋ยวหลุดเพราะนั้นเราจะทำให้แต่ภายนอกตรงนี้เท่านั้นนะครับมีส่วนนี้ผมแอบทำเพิ่มเติมเล็กน้อยนะนี่ น้องช่างผมจัดการให้สวยงามเลยเป็นชิ้นส่วนกึ่งโครเมียมอ่ะมันเป็นคล้ายๆกับอโนไดซ์อ่ะนะครับพลาสติกเนี่ยที่ทำสีมาตรงนี้เป็นรอยง่ายมากนะครับแต่ว่าแปะไปแล้วถามว่ามันเงากว่าส่วนเดิมเนี่ยเวลาความเนี่ยเงาชิ้นเดิมมันเงาอย่างนี้แต่เวลาแปะฟิล์มใสมาแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะดูด้านๆนิดนึงในเวลาที่มันยังไม่แห้งดีถ้าไม่ชอบแกะทิ้งได้เลยนะครับอ่ะส่วนหน้าจอบริเวณนี้ติดฟิล์มใสกันรอยแล้วนะฮะมาดูใกล้ๆนี่เป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับเห็นนะความหนาเขาก็จะแบบไม่เยอะมาก ไม่เยอะหรอเนี่ยเยอะนะเนี่ยมองไม่เห็นเลยทีเดียวนะครับ แต่แป๊บนึงนะมันไม่โฟกัสอ่ะ อุ๊ย โอเคนะครับมันไม่โฟกัสนะมันประมาณนี้แล้วก็มีโซนนี้เนี่ยอันเนี้ยติดแล้วเรียบร้อยนะติดฟิล์มใสกันรอยแล้วนะครับ มันไม่โฟกัสไม่เป็นไรความหนาเดี๋ยวมาดูกันมันมีความหนาอยู่นะครับแล้วก็โซนนี้ติดฟิล์มใสกันรอยด้วยบริเวณรอบเกียร์ทั้งหมดเลยนะครับรอบเกียร์ตรงนี้ติดปะเนาะตรงนี้ก็ติดนะเนี่ยตรงนี้ก็ติดนะตรงบริเวณหัวเกียร์นี่ก็มีนะติดฟิล์มใสกันรอยไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ คือตรงไหนที่เป็นวัสดุ jet black เนี่ยติดหมดเลยความเสี่ยงจะได้ไม่ต้องเป็นรอยเพราะยังไงก็เป็นรอยแน่ๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของบันไดนะครับบันไดเราติดด้วยนะติดนี่คุมในส่วนที่มีความเสี่ยงบริเวณถึงนี่ไปถึงนี่เลยนะครับแล้วก็ชิ้นนี้นี่ เป็นรอยแน่นอนเขา ออกแบบมาให้เป็นรอยนะที่จริงอ่ะ แต่ใครอยากให้เป็นรอยไม่มีใครอยากหรอกเพราะนั้นเราแปะตัวนี้ให้ด้วยนี่ตัวนี้ติดฟิล์มใสกันรอยแล้วนะครับสวยงามนะครับเหมือนไม่ปิดเลยนะครับไอ้พาไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะครับฝั่งนี้ดูเสร็จแล้วนี่ติดตรงนี้ให้ด้วยนี่ เรียบร้อย นี่ตรงนี้สวยงามเห็นนะ ติดแล้วนะครับนี่ติดแล้วนะครับนี่ติดแล้วนะ ทำไมไม่โฟกัสล่ะลูกโอเค ป่ะดูกันต่อนะครับพามาดูฝั่งนี้นี่ดูข้างหลังสวยงามนะ สวยงามนะครับรถเป็นรถที่น่าขี่เลยทีเดียวน่าขับขี่มากรุ่นนี้เป็นรุ่นน้ำมันนะฮะมันไม่ใช่ไฟฟ้านะครับนี่เป็นน้ำมันเบนซินออกเทน95นะฮะ นี่ สำคัญนี่ติดฟิล์มใสกันรอยฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่ายังไงชิ้นส่วนนี้โดนสัมผัสตลอดอยู่แล้วแล้วเราไม่ค่อยได้สัมผัสด้วยเพราะนั้นติดไปเลยแต่บอกไว้ก่อนว่าโซนนี้มันอาจจะเหลืองไวกว่าเพราะนั้นถ้ามันเหลืองแล้วเนี่ยก็ลอกออกได้นะครับไม่ต้องเสียดายเหมือนกัน นี่เบ้ามือจับติดแล้วนะครับเนียนเหมือนไม่ติดนะฮะช่วงแรกๆก็เห็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันยังใส่เท่ากันอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวถ้ามันเหลืองแล้วก็ต้องลอกทิ้งนะครับอ่ะพาดูฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้ติดแล้วเนาะติดแล้วนะติดเรียบร้อย ติดเรียบร้อยนะฮะ พาดูตรงนี้ เหมือนกันนะครับตรงบันไดแปะให้เรียบร้อยนะครับ นี่ตั้งแต่จุดนี้เลยเห็นปะ ยาวไปถึงนู่นตรงนี้ก็จะโดนขากระแทกโซนนี้ขาก็จะมาสัมผัสซึ่งถ้าเวลามันเป็นรอยแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นรอยเนี่ยมันเป็นรอยบนสติกเกอร์แล้วนะ ถ้าสติกเกอร์ขุ่นหมองก็ลอกทิ้งแล้วค่อยมาแปะใหม่นะครับบริเวณนี้มีนี่รอบพวงมาลัยด้วย รอบพวงมาลัยโซนนี้ติดฟิล์มใสกันรอยแล้วนะครับนี่โซนนี้ที่เป็น jet black เนี่ยเรียบร้อยสวยงามเพราะฉะนั้นคันนี้โดนได้รับการ protect เรียบร้อยทั้งคัน นะครับสบายใจได้แล้วก็ ที่ผมมาส่งงานตอนนี้ก็เพราะว่าจะได้เห็นนะครับว่าเนี่ยเรียบร้อยสวยงามแล้วลูกค้าจะมารับไม่มารับแล้วแต่อ๋อมีอีกจุดหนึ่งยังไม่จบนะฮะสำหรับคันนี้มีในส่วนของ หลังคาซันรูฟด้วยนะหลังคาซันรูฟทำไมนะครับมีกันรอย และกันร้อนไอซ์ของอาร์กติกด้วยนี่ดูดิ มองดีๆจะเห็นเป็นชั้นฟิล์มเลยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นปะ ก็ติดเรียบร้อยสวยงามชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ die cut มาจากบริษัทนะครับก็ ไม่ได้ตัดไม่ได้กรีดเลยทั้งสิ้น สวยงามเรียบร้อย2บานหน้าหลังนะครับเป็นกันรอย หินดีดแล้วก็กันร้อนด้วยของไอซ์นะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขาติดฟิล์มใสฟิล์มกันร้อนข้างในไม่ได้จะหมดประกันของรางอะไรสักอย่างเนี่ยก็แนะนำให้ติดข้างนอกก็ได้ครับไม่ติดข้างในก็ติดข้างนอกก็ได้ครับ โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆฮะคุณต้นและคุณมะตูมนะครับเปอร์โย 3008 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นนะครับตามกระบวนการทุกอย่างสิ่ง เคลือบแก้วอบอินฟราเรดแน่นๆทำด้วยความละเมียดละไมติดฟิล์มใสกันรอยนะครับติดเฉพาะส่วนความเสี่ยงแถมนู่นแถมนี่แถมนั่นนะครับเยอะไปหมดเลยบอกเลยว่า คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ มิกกี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ไว้วางใจครับกันอีกหนึ่งคันนะครับให้เรามาเป็นผู้ดูแลคันนี้วันนี้มิกกี้เสกรถสวยสวัสดีครับ